มันมีภาพที่อยู่ในหน้าเพจของ Google เป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็มีคลิปที่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นคลิปนี้นะคะ เป็นการสอนล้างมือด้วยวิธีการง่ายๆ แล้วก็เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก คำถามคือผู้ชายคนนี้เป็นใครที่ Google เลือกขึ้นมาไว้ในหน้าเพจของเขาเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้ไปทำความรู้จักกันค่ะคุณผู้ชม เขาคืออิกนาสฟิลิปเซมเมนไวส์นะคะ เป็นผู้บุกเบิกการล้างมือในการป้องกันโรคนั่นเองค่ะ คือเขาเป็นแพทย์ชาวฮังการีที่มีเชื้อสายเยอรมัน เกิดที่กรุงบูดาเปสต์ค่ะ ซึ่งเป็นคนแรกที่เป็นคนตั้งคำถามเลยนะคะ แล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าการล้างมือเนี่ยน่าจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคได้ เพราะว่าในสมัยนั้นคือแพทย์เขาไม่ได้ล้างมือ แล้วพอไปผ่าตัดผู้ป่วยหรือว่าไปทำคลอดเนี่ยปรากฏว่ามีผู้หญิงที่ติดเชื้อจากการคลอดเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าจริงๆแล้วการล้างมือหรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่จะทำให้การผ่าตัดเนี่ยปลอดเชื้อได้ ไปดูประวัติคร่าวๆของเขากันก่อนค่ะ ของเซเมนไวส์นะคะ เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวียนนาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ พอเริ่มเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์ประจำแผนกสูตินารีในโรงพยาบาลเวียนนาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เซเมนเวส เซเมนไวส์ค่ะ ก็ได้พบเจอกับเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่ามีผู้หญิงมากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่คลอดลูกแล้วเสียชีวิตเพราะว่าโรคติดเชื้อหลังคลอด ก็มีการเสนอทฤษฎีมากมายนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุของโรคนี้ แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถไขปริศนาได้ว่าผู้หญิงเหล่านี้เสียชีวิตเพราะอะไร แล้วก็ยังไร้ผลอยู่ซึ่งเซลเมนไวส์นะคะ ก็ทุกข์ใจมากเพราะว่าเขาเห็นว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยต้องเสียชีวิตลงอย่างช้าๆจากการติดเชื้อหลังการคลอดเนี่ยนะคะ ก็เลยพยายามจะตั้งใจหาสาเหตุของการเสียชีวิตเหล่านี้ให้ได้ โรงพยาบาลที่เซเมนไวส์ทำงานอยู่มีตึกของแผนกสูตินารีเวช สูตินารีเวชอยู่สองตึกด้วยกันนะคะ คือตึกที่หนึ่งเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิต สูงกว่าตึกที่สอง ตึกแรกเนี่ยที่เขาบอกว่ามีอัตราการเสียชีวิตสูงมากกว่า เป็นตึกที่ใช้สอนนักศึกษาแพทย์ ส่วนตึกที่สองเป็นที่ทำงานของพยาบาลผดุงครรภ์ค่ะ อ่ะ ก็คือว่าเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมอัตราการตายเนี่ยจึงแตกต่างกันมากนะคะ เขาก็เลยพยายามหาคำตอบกับตัวเอง แล้วก็สืบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นสาเหตุของโรค แล้วก็คิดว่า อัตราการตายเนี่ยน่าจะมีผลมาจากสิ่งนี้ก็คือว่า หมอที่เขาไป ตรวจศพแล้วเนี่ยที่ไปทำคลอดเนี่ยน่าจะติดเชื้อจากศพหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาคิดขึ้นมาว่าน่าจะเป็นพิษจากศพ เพราะว่าโดยปกติแล้วแพทย์กับนักศึกษาจะชันสูตรศพก่อน แล้วก็ค่อยไปทำห้องคลอด พวกเขาเนี่ยอาจจะนำเชื้อโรคไปสู่คนที่เป็นแม่ได้โดยไม่รู้ตัวขณะที่ทำคลอดก็ได้ สถิติการเสียชีวิตของตึกที่สองเนี่ยต่ำกว่าเพราะว่านักศึกษาที่เป็นพยาบาลไม่ต้องชันสูตรศพนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มคิดขึ้นมานะคะซึ่งเซเมนไวส์ก็ตั้งกฎอย่างเข้มงวดทันทีเลยบอกว่าให้มีการล้างมือรวมถึงการล้างมือด้วยคลอรีนก่อนเริ่มทำคลอดผลที่ได้ปรากฏว่าเกินความคาดหมายค่ะอัตราการเสียชีวิตเนี่ยลดลงจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเขานะคะแล้วก็ มีความพยายามที่จะไม่ได้นำทฤษฎีของเขามาใช้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือทางอาจารย์ของเขาหรือว่าหัวหน้าของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบนิสัยของเซเมนไวส์ที่ค่อนข้างจะหัวดื้อแล้วก็ยืนกรานสักเท่าไหร่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาสูญเสียตำแหน่งในเวียนนานะคะก็เลยกลับไปที่ฮังการีแล้วก็ไปเป็นอาจารย์สอนวิชาผดุงครรภ์ที่โรงพยาบาลเซนต์โรคัสในบูดาเปสต์ซึ่งวิธีการทำคลอดของเขาก็คือการล้างมือก่อนแล้วก็ล้างด้วยคลอรีนก่อนเนี่ยทำให้อัตราโรคติดเชื้อหลังคลอดนะคะลดลงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเซเมนไวส์ก็ได้ตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับงานของเขาชื่อว่าสาเหตุแนวคิดและการป้องกันโรคติดเชื้อหลังคลอดแต่ตอนนั้นคือไม่มีใครสนใจความสำคัญของการค้นพบของเขานะคะจนกระทั่งเวลาเนี่ยผ่านไปนานหลายปีระหว่างนั้นเนี่ยมีผู้หญิงที่ยังคงเสียชีวิตอยู่จากการติดเชื้อหลังคลอดเป็นจำนวนมากโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสูญเสียชีวิตเหล่านี้เลยถ้าหากว่ามีการยอมรับในทฤษฎีของเขาค่ะ ในที่สุดเซเมนไวส์ก็ได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นบิดาแห่งเทคนิคการฆ่าเชื้อสมัยใหม่ซึ่งงานของเขาก็ช่วยให้รู้ด้วยว่าจุลชีพอาจจะก่อโรคได้แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การคิดค้นทฤษฎีที่ว่าโรคเกิดจากเชื้อโรคซึ่งถูกเรียกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวิทยาศาสตร์การแพทย์และเวชปฏิบัติค่ะก็คือคนนี้แหละเป็นคนที่ Google เนี่ยเขาคัดเลือกขึ้นมานะคะแล้วก็ไปใส่ใน Google Doodle นะคะเป็นคลิปสอนการล้างมือความยาวเนี่ยประมาณ ห้าสิบ วินาทีคุณผู้ชมตอนนี้อาจจะลองเข้าไปดูก็ได้นะคะอ่ะยังอยู่เลย ก็วันนี้เนี่ยนะคะ Google เขาก็เอามาขึ้นเป็นคลิปนี้ เขาคือเนี่ยค่ะแซมเมนไวส์นะคะเป็นผู้บุกเบิกการล้างมือป้องกันโรคแต่ว่ากว่าที่งานของเขาจะได้รับการยอมรับเนี่ยเวลาผ่านไปค่อนข้างนานแล้วก็มีผู้หญิงที่ติดเชื้อโรคจากเชื้อหลังคลอดเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะทีเดียวนะคะขอบคุณบทความนี้ด้วยนะคะจาก bangkok biz news dot com ค่ะ